วันนี้นะคะเราก็ทำการรีวิวแบต Mitsui 50C นะคะ บินโดยคุณอาร์ตค่ะ อย่าหลงนะคะ พยายามเอากลับมาเข้ากรอบวิดีโอนะคะ เห็นได้ว่าความแรงของแบตค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียว ตอนนี้เรากำลังบินตัดหญ้านะคะ น่าตื่นเต้นมาก ค่ะ
ไม่มองไม่ค่อยเห็น
ตรงนี้แสงกำลังดีค่ะ ตรงดงต้นกล้วยประมาณนั้นนะคะ ถ้าคุณอาร์ตสะดวกบินได้ตรงนั้น เมื่อกี้เราได้ทำการตัดหญ้ากันไปนิดนึงแล้วนะคะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเราจะลองมาดูว่าลงมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เห็นว่าความแรงของแบตค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ต้นไฟยันปลายไฟรอบไม่มีหล่น
ค่ะ ต้นไฟยันปลายไฟนะคะ รอบไม่มีตกเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นำเครื่องลงจอดแล้วนะคะ
ตามดูชุดไฟครับ
ตอนนี้จะเป็นการตามมาดูชุดไฟค่ะ
นี่ครับแบตเป็น Mitsui ครับ 54 2200ครับ 3 เซลล์
ค่ะ
speed และมอเตอร์ยังเดิมครับอะไรกล่องก็เป็นเคบา
ค่ะ
ยกพิษเป็น servo โกเทคครับกันหางเป็นซาวอก1357 ตัวลำก็เป็นสปอร์ตครับหางสายพาน AGFC Talon ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ